สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ออกมาพบพ้อกับห้อยก้อยคนสวยเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ครับ มื้อนี้มาเปิดแบงค์จากรายการห้อยก้อยมื้อนี้
มื้อนี้มีสองรายการค่ะมื้อนี้
เอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อก็หอยก้อยบ้านน้องบอนตำบลแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยคือเก่าค่ะ
มื้อนี้มาเปิดแบงค์สองรายการมาห้อยก้อย
ค่ะ
ตัวแรกแห้งมาเป็นได้ห้อยก้อยครับนี่
แม่นี่สูง143บวกลบค่ะ
แม่สูง143บวกลบสถานะเป็นห้อยก้อย
ท้องใน7 เดือนค่ะท้องก็พอเก่าเจริญค่ะ
ทองได้7 เดือนทองก็พอเก่าเจริญนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ครับมึง จะถามงามมึงในห้อยก้อยเข้ามานี่ ทองได้7 เดือน สูง143บ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
กล้วยนี่รับประกันทองกันป่ะครับ
รับประกันท้องค่ะตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ครับมึงครับตัวนี้จุดเด่นไม่ได้ห้อยก้อยตัวนี้
ตัวนี้ยาวค่ะโครงสร้างดีค่ะ
ปอดกล้วยเง่านะครับตัวนี้เนาะเป็นกล้วยเง่าที่โค้งสร้างดีเป็นกล้วยสายใดพ่อจำห้อยก้อยนี่
สายเพชรอุดรค่ะ
เป็นกล้วยสายเพชรอุดรครับนี่ครับ ท้อง7 เดือนกับพ่อเก้าเจริญปอด บ้างตานี่จักกิโลห้อยก้อย
10 กิโลค่ะ
นี่ครับก้มเมืองเขาอย่างงี้ครับนี่ครับหูเพิ่นดิบิดก้มหนาลงกันห้อยก้อยเฮา นี่ครับเบิ่งหูเพิ่นจะมีฟอนล่ำจังหน่อยเด้อพี่น้องนี่ครับหูสิติดฟอนล่ำมาจังหน่อยครับนี่ครับหูใบหูครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำเอิกหนาวเผาใหญ่น้อยก้อยตัวนี้แม่ง แม่นดอกเผานี่มันทั้งผึ่งห้อยก้อย
ทั้งเผิงไงค่ะ
นี่ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่น้อยก้อยเล็บแม่คือม่นดีแต่ห้อยก้อยว่ามันเล็บมาเนาะ นี่ครับสุดจัดอีกแม่นึงครับแม่นี่ครับ สูง143บวกลบสถานะทองก็พอเก่าเจริญม้อยก้อย นี่ครับของใหญ่ๆหอยก้อยมาเปิดแบ่งกับมันนี่ป๊าดกับมันครับ นี่ครับ เอาจุงวนให้มันหอยก้อยเข้ามานี่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่5แล้วเนาะหอยก้อยเนาะ เป็นวันที่5เดือนเมษายน2568แล้วครับพี่น้องของงามๆมีใหญ่หอยก้อยมาเปิดแบ่งมานี่ครับ นี่ครับป๊าดคืองามมากถึงหอยก้อยเอา วันนี้ให้แต่พี่น้องเพิ่นอยากเข้ามาชมกล้วยตัวจริงในหอยก้อยมานี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะเสด็จเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เส้นไปเมืองสวงสุวรรณภูมิมันบ่หอยก้อย
ค่ะ
ของดีราคาถูกมีที่ช่องไหนหอยก้อย
ช่องทาง YouTube กอบควายงามเลยค่ะ
แม่สูง143บวกลบสถานะท้องก้าวเจริญได้7 เดือน
ค่ะ
วันนี้เปิดไปราคาได้หอยก้อยตัวนี้ครับ
เปิดไว้52,000ค่ะ
52,000นี่คือต่อรองได้บ่หอยก้อย
ต่อรองได้ค่ะ
เป็นราคาเปิดแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับนี่ครับ52,000เป็นราคาเปิดครับ โอ้งามงามเอาบางตามันห้อยก้อยคืองามมาแต่ห้อยก้อยตัวนี้เปิดจุดเด่นเป็นไงห้อยก้อยตัวนี้
จุดเด่นตัวนี้โครงสร้างดีค่ะ
ปาดเบิ่งบางตาในห้อยก้อย งามเนาะห้อยก้อยเนาะโคนเขาไง
ค่ะ
บานี้ฝากเบอร์โทรแม่นี่ห้อยก้อยมาห้อง
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140 ID ได้กับเบอร์นี้ห้อยก้อยปาดครับนี่ครับ เปิดไป52,000 บาทนี่คือราคาเปิดเป็นบ่ห้อยก้อย
ค่ะต่อรองหน่อยค่ะ
ต่อรองได้ครับนี่ครับเอกสารมีครบเป็นบ่ห้อยก้อย
เอกสารครบค่ะ
ปาดครับนี่ครับแม่สูง143บวกลบสถานะท้องพ่อเก้าเจริญได้7 เดือน อีก3 เดือนก็กินต้มน่องกันบ่ห้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
นี่ครับมาเอาไปใส่หญ้าเด้อพี่น้องครับนี่ครับโอ้เบื้องหางเนี่ย จุดเด่นคือพ้อยหางเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะเบื้องหางครับหางเงาเป็นพัวนะครับลากขี้ดินเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube ก๊อปควายงามร้อยเอ็ดนะพี่น้องนี่ครับของดีราคาถูกมาเปิดแบงก์อีกแล้วครับพี่น้อง 52,000 บาทครับ โทรเข้ามาต่อรองเลยครับพี่น้อง เบอร์โทรกับ 0963766140 ครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้เนาะให้ก้อยเนาะ นี่ครับผู้ใดกำลังมองหาควายทองครับพี่น้องรับประกันท้องได้ลูกมาแล้ว1ตัวบ่ให้ก้อย
ค่ะ รู้มาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เอาฝากช่อง YouTube กอบควายงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube กอบควายงามเลยเด้อพี่น้องก็ได้เป็นกำลังใจผมหาควายถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องแน่นะครับ เอาไปเบิ่งแม่ที่2คนต่อเข้ามาเลยครับพี่น้อง ครับนี่เป็นแม่ที่2กันบ่ให้ก้อยนี่
แม่นี่แม่ที่สองค่ะ
แม่ที่2สถานะเป็นได้ครับให้ก้อยนี่
แม่นี่สูง145ท้องกับพอเพชรลำโขงนี่3 เดือนค่ะ
ท้องเพชรลำโขงได้3 เดือนมันไม่ก้อยตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับสูง145แล้วก็ดูไม่ตัวลอยก้อยนี่
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
ได้ลูกมาแล้ว1ตัวครับนี่ครับโอ้เป็นกล้วยที่อ่างหนาดีเนาะให้ก้อยตัวนี้เนาะ นี่ครับ สูง145บวกลบ ท้องจักเดือนก็ให้ก้อย
3 เดือนค่ะ
เป็นกล้วยสายใดพ่อจับให้ก้อยตัวนี้ นี่ครับกล้วย พ่อรู้จักเสื้อสายคุณบ่ให้ก้อย
สายอุทัยค่ะ
เป็นกล้วยสายอุทัยนะครับนี่ครับโอ้ส่วนสูง145ท้อง3 เดือนกับเจ้าเพชรลำโขงกันไม่ก้อย
แม่นค่ะ
จุดเด่นตัวนี้เป็นไงก้อยตัวนี้
ตัวนี้ อ้างลึกค่ะนะค่ะตัวนี้
ตัวนี้อ่างหนาลึกนะครับเนาะบางบักเผาครับอันนี้ห้อยก้อยว่า นี่ครับ บักเผายังใหญ่ๆอยู่เนาะห้อยก้อยกล้วยสิใหญ่ไปไหนนอนห้อยก้อยตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับเบิ่งบางตาครับเอาบางตาเบิ่งห้อยก้อยเข้ามานี่บอกเพื่อนนั่นยัง ตาเต็มแก้มกระจำนะครับเนาะอึกหนาเผาใหญ่ครับนี่ครับ
ตาแต้มแก้มกระจ้ำ หน้าเขาก็เปิดดี
สูง145ท้องลูกตัวที่2กันไม่ก้อยรับประกันท้องกันปะ
แม่นค่ะรับประกันท้องค่ะ ตรวจเรียบร้อยค่ะ
นี่ครับ โอ้มึงหนาเขาตัวกันซ่อนดีนะพี่น้องแผ่นหลังนี่หลังปลาบูข้อปลาเข็งนี่ครับนี่ครับ แม่ที่2นี่คือรับประกันท้องเงินครับนี่ครับ ท้อง3 เดือนยังอ่อนๆนี่เนาะให้ก้อยเนาะ
ค่ะ
ครับท้อง3 เดือนครับ โอ้ตัวนี้ก็ ถ่ายดีน้อยกว่าตัวนี้เนาะ ถ่ายดีถ่ายง่ายกันครับตัวนี้ นี่ครับถ่ายง่ายๆเลยครับตัวนี้ครับ นี่สุดจัดเลยครับแม่นี่ ตอนนี้แม่นี่เปิดไปราคาได้หอยก้อยไหมครับ
ไป59,000ค่ะ
เฮ้ย คือเปิดราคาพอฟังแต่หอยก้อย
ได้มาแบบถูกๆกับแบ่งปันแบบไปถูกๆค่ะ
เปิดไว้ที่59,000 บาทมันหอยก้อย
แม่นค่ะ
ผู้ที่สนใจอยากได้ควายแม่นี่ไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์ได้หอยก้อยเข้ามานี่
0963766140ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ได้มาบ่แพงก็เลยเปิดบ่แพงเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
ราคานี่พี่น้องผมว่าน่าสนนี่ครับพี่น้องกล้วยทองนะครับตัวนี้รับประกันท้องของใหญ่ๆอย่างอ่างครับพี่น้องมึงครับป๊าดเบิ่งบางตาครับพี่น้องเป็นกล้วยสายอุทัยลอยเห็นบ่หอยก้อยตัวนี้ นี่ครับ รับประกันท้องครับพี่น้องมึงแข้งขากระดูกครับมึงบ่เผายังไงครับตัวนี้ เปิดไป59,000 บาทบ่ฟังบ่ผิดมันบ่นี่
ค่ะบ่ผิดค่ะ
ห่วยบ่ผิดมันนะครับพี่ห้อยก้อยว่าครับ จุดเด่นตัวนี้อ่างหนาลึกดีครับพี่น้องมึงครับ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะห้อยก้อยเข้ามานี่
สนใจก็โทรมาเด้อค่ะ 0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
เอาถอยหลังจังน้อยนะห้อยก้อยเฮาเพิ่นจะยืน นี่ครับ นี่ครับป๊อดเบิ่งความหนาความอ่างของพี่น้องมึงครับครับ แม่สูง145เปิดแค่59,000 บาทนี่ ฟังบ่ผิดแน่นอนน้อยก้อยเนาะ
บ่ผิดค่ะ
นี่ครับ ถ้าแต่พี่น้องมันอยากเข้ามาชมกล้วยเดี๋ยวก้อยว่าใส่เป็นห้อง
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจะเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ก็ควายงามเลยได้พี่น้องครับ ของดีราคาถูกมากอีกแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ จุงวดยังไงกันนะก้อย นี่ครับน้องหอยก้อยจุงวดมันครับนี่ครับ โอ้ถ่ายกันไงนะครับพี่น้อง เอานี่นะให้ว่าจัดทาเพิ่นงามๆนะข้างนี้ วันที่จบคลิปครับพี่น้อง หลังจากน้อยให้ก้อยเฮา จึกป๊อดเบิ่งเลยพี่น้องเลยคุณครับ ใหญ่งามนะครับยืนดีผมกับกล้วยตัวนี้ครับ